สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นป.6 ทุกคนเจอกันอีกครั้งนะคะในชั่วโมงที่แล้วมิสได้ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดแล้วก็แบบทดสอบท้ายหน่วยที่2นะคะในวันนี้นะคะมิสจะมาเฉลยแบบทดสอบท้ายหน่วยการเรียนรู้ที่2เรื่องการแยกสารผสมนะคะให้นักเรียนนะคะไปหยิบหนังสือมานะคะแล้วเปิดหนังสือเรามาดูเฉลยไปพร้อมๆกันนะคะ ให้นักเรียนเปิดหนังสือที่หน้า 64 นะคะเปิดหนังสือหน้า 64 พร้อมหรือยังคะ ดูนะคะใครที่ทำมาแล้วดูซิว่า แต่ละข้อที่เรียนทำไปถูกหรือผิดหรือใครที่ยังไม่ได้ทำเลยก็มาดูทำไปพร้อมๆกันนะคะ ข้อที่ 1 วิธีการร่อนเป็นวิธีการแยกสารผสมที่เหมาะสมกับสารในข้อใด 1. แยกตะกอนดินออกจากน้ำ 2. แยกเม็ดแป้งที่มีขนาดต่างกัน 3. แยกเนื้อมะพร้าวออกจากน้ำกะทิ 4. แยกผงถ่านออกจากตะไบเหล็ก และคำตอบที่ถูกต้องคืออะไรคะ ค่ะข้อที่2นั่นเองนะคะเพราะว่า ในการที่เราจะแยกเม็ดแป้งเนี่ยที่มันมีขนาดต่างกัน ด้วยวิธีการร่อนมันจะเป็นวิธีการแยกสารผสมที่เหมาะสม นะคะเพราะว่าการแยกสารผสมด้วยวิธีการร่อนมันจะเป็นการแยกสารผสมที่เป็นของแข็งที่มีขนาดต่างกันออกจากกันนะคะโดยใช้อุปกรณ์ในการร่อน ก็คือตะแกรงนั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นวิธีการร่อน ในการแยกสารของข้อที่1ก็คือการแยกเม็ดแป้งที่มีขนาดต่างกันตอบหมายเลข2นะคะ ข้อที่2ข้อใดเป็นวิธีการแยกสารผสมที่เป็นของแข็งกับของแข็งที่มีขนาดต่างกันของแข็งกับของแข็งที่มีขนาดต่างกันเวลานักเรียนอ่านโจทย์นะคะต้องตีความคิดวิเคราะห์ไปด้วยนะคะ 1. การกร่อน การรินออก 2. การหยิบออกการร่อน 3. การตกตะกอนการกรอง 4. การใช้แม่เหล็กดูดนะคะจากที่นักเรียนได้ดู YouTube ไป นะคะหรือทำในใบงานที่มิส่งใบความรู้ให้นักเรียนดูเนี่ย นักเรียนก็น่าจะมีความเข้าใจมากขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นวิธีการแยกสารผสมที่เป็นของแข็งกับของแข็งที่มีขนาดแตกต่างกันคำตอบที่ถูกต้องก็คือหมายเลข อะไรคะ เก่งมากค่ะคือหมายเลข2นั่นเองนะคะเราสามารถที่จะหยิบออกได้ นะคะ หรืออาจจะใช้การร่อนผ่านวัสดุที่มีรู นะคะ ต่อไปข้อที่ 3 สารผสมในข้อใดที่ต้องใช้วัสดุที่มีรูช่วยในการแยก วัสดุที่มีรูช่วยในการแยก 1. เกลือแกงปนกับน้ำตาลทราย 2. ผงตะไบเหล็กปนกับกรวด 3. ผงชอล์ก ปนกับแป้งมัน 4. ทราย ปนกับถั่วเหลือง และคำตอบที่ถูกต้องคือในการใช้วัสดุที่เป็นรูในการแยกสารผสมนี่ก็คือ หมายเลข เก่งมากค่ะนะคะ หมายเลข 4 นั่นเองนะคะ คือหมายเลข 4 นะคะ ทรายปนกับถั่วเหลือง มันจะเป็น สารผสมที่เป็นของแข็งกับของแข็ง นะคะ ผสมกัน แต่มันจะมีขนาดที่แตกต่างกัน มันก็สามารถที่จะแยกออกจากกันได้ด้วยการร่อน หรือการผ่านวัสดุที่มีรู นะคะ ส่วนเกลือแกงที่มันปนกับน้ำตาลทราย หรือผงชอล์กที่ปนกับแป้งเนี่ยมันจะแยกโดยการร่อนผ่านวัสดุที่มีรูไม่ได้ เพราะว่าผงตะไบเด็ก โทษผงตะไบเหล็กเนี่ยนะคะ มันปนกับกรวดมันจะแยกได้โดยการใช้แม่เหล็กดูดเท่านั้นนะคะ ต่อไป ข้อที่ 4 จากภาพ เป็นวิธีการแยกสารผสมด้วยวิธีใด เสียดายเนาะเราไม่ได้ทำการทดลองกันในห้องเรียน แต่บางอย่างในกิจกรรมการทดลอง เราอาจจะสามารถใช้ ของที่มีอยู่ในครัวเรือนเราเนี่ยนะคะ มาทำการทดลองเองที่บ้านก็ได้นะคะ แต่ถ้านักเรียนอยู่ในโรงเรียนเนี่ยมิสจะพานักเรียนทดลองทุกกิจกรรมเลยนะคะ อันนี้เราก็มาดูนะคะ ในข้อที่ 4 จากภาพ เป็นวิธีการแยกสารผสมด้วยวิธีใด คำตอบที่ถูกต้องก็คือหมายเลข ถูกต้องค่ะ คือหมายเลข 1นะคะ คือการกรองนะคะ มันจะมีกระดาษกรองด้วยนะคะ มีใช้กรวยนะคะ เท เป็นวิธีการแยกของแข็งที่ไม่ละลายน้ำในของเหลวนะคะ เป็นการแยกของแข็งที่ไม่ละลาย ในน้ำไม่ละลายในของเหลว โดยจะใช้ ผ่านกระดาษกรอง หรือบางคนบางบ้านอาจจะใช้เป็นผ้าขาวบาง นะคะ มันก็จะได้รายละเอียดนะคะ สิ่งปะปนสิ่งปนเปื้อนที่เราไม่ต้องการนะคะ มันก็จะค้างอยู่ใน บนกระดาษกรองหรือผ้าขาวบางนะคะ เพราะฉะนั้นคำตอบของข้อที่ 4 ก็คือหมายเลข 1 นั่นเอง นะคะ ข้อ 5 ถ้าต้องการแยกผงถ่านที่ลอยอยู่ในน้ำโดยใช้วิธีการดังภาพ ข้อใดเป็นผลของการแยกสารผสมที่ถูกต้อง ค่อยๆคิดทีละข้อนะคะ อ่านโจทย์ตีโจทย์ให้เข้าใจ ข้อ 1 น้ำจะอยู่บนภาชนะ A เห็นไหมคะ ภาชนะ A และผงถ่านจะอยู่ในภาชนะ B ใช่ไหม 2. ผงถ่านจะอยู่บนภาชนะ A และน้ำจะอยู่ในภาชนะ B 3. น้ำและผงถ่าน ติดอยู่บนภาชนะ A 4. น้ำและผงถ่านไหลลงมาภาชนะ B ทั้งหมดเลย และคำตอบที่ถูกต้องก็คือ คิดนะคะไม่ยากเลย คำตอบที่ถูกต้องคือหมายเลข เก่งมากค่ะ คือหมายเลข2นะคะ เวลาที่เรากรองสารผสมผ่านกระดาษกรองเนี่ยค่ะพวกผงถ่านที่เป็นอนุภาคที่มีขนาดใหญ่กว่า มันก็จะเป็นไงฮะ มันก็จะอยู่ ติดอยู่ข้างบนในกระดาษกรองนะคะ มันจะไม่ออกมานะคะ แต่ถ้าเป็นน้ำเนี่ยมันก็จะไหลลงมานะคะ อยู่ในภาชนะที่เป็นบีเกอร์นั่นเองนะคะ ต่อไปข้อที่ 6 การแยกสารผสมในข้อใด ต้องใช้สารส้ม ช่วยให้เกิดการตกตะกอน ไม่เข้าใจอ่านซ้ำ การแยกสารผสมในข้อใด ต้องใช้สารส้ม ช่วยให้เกิดการตกตะกอน 1. พริกป่นกับเกลือแกง ใช่ไหม 2. ผงถ่านปนกับทราย 3. น้ำหวานสีแดง 4. น้ำประปาขุ่น และคำตอบที่เราใช้สารส้มในการแกว่งนะคะทำให้น้ำนั้นน้ำคลองน้ำบาดาลที่มีดินแดงปนอยู่เกิดการตกตะกอนนั่นก็คือ น่าจะเป็นอะไรคะ ถูกต้องค่ะ คือหมายเลข 4 นั่นเองนะคะ น้ำประปาขุ่นนะคะ พวกที่มัน พวกสารส้มเนี่ยมันจะมีคุณสมบัติทางเคมีนะคะ มันจะละลายน้ำแล้วก็มันจะทำให้สารที่มันแขวนลอยที่เราเห็นเป็นขุ่นๆที่มันลอยอยู่ในน้ำประปาเนี่ยมันก็จะมาเกาะกันนะคะ จนให้มันมีน้ำหนักมากขึ้น แล้วมันก็จะเกิดการตกตะกอนลงไปที่ก้นภาชนะ นะคะ เราเรียกว่าการตกตะกอนนั่นเอง มันก็จะทำให้น้ำประปาช่วงบนมันใสใช่ไหมคะ ด้านล่างมันก็จะขุ่น เพราะฉะนั้นเวลาที่เราจะตักมาใช้เนี่ย มันก็ต้องระวัง ถ้าเราตักแรงมันก็จะฝุ่นตะกอนที่อยู่ด้านล่างมันก็จะตีกลับคืนขึ้นมา น้ำมันก็จะขุ่นอีกนะคะ เพราะฉะนั้นหมายข้อที่ 6 ก็คือหมายเลข 4 นั่นเองนะคะ น้ำประปาขุ่น ข้อที่ 7 ข้อใดแสดงความสัมพันธ์ระหว่างสารผสมกับวิธีแยกสารผสมไม่ถูกต้อง ไม่ถูกต้อง ความสัมพันธ์ระหว่างสารผสมกับวิธีแยกสารผสมไม่ถูกต้อง ค่อยคิดไปทีละข้อนะคะ 1 ทรายกับกรวดหยาบ การใช้แม่เหล็กดึงดูด ใช่ไหม ความสัมพันธ์ระหว่างสารผสมกับวิธีการแยกสารผสมไม่ถูกต้อง 2 ข้าวเปลือกกับข้าวสาร การหยิบออก 3 ทรายกับน้ำเกลือ แยกวิธีใดไม่ถูกต้อง ทรายกับน้ำเกลือใช้การกรองใช่ไหม 4 น้ำคลองขุ่น การตกตะกอน และคำตอบที่เป็นการแสดงความสัมพันธ์ระหว่างสารผสมกับวิธีแยกสารผสมไม่ถูกต้อง คำตอบที่ถูกต้องก็คือหมายเลข ถูกต้องค่ะ คือหมายเลข1นั่นเองนะคะ คือหมายเลข1นั่นเอง เพราะฉะนั้นในหมายเลข1เนี่ยนะคะ ทรายกับกรวดหยาบเนี่ยนะมันจะไม่มีสารใดที่มีสารแม่เหล็กนะคะ เป็นองค์ประกอบ มันจึงจะใช้วิธีการใช้แม่เหล็กดูดไม่ได้นะคะ ข้อ 2 3 4 ถูกต้อง แต่ข้อ1เนี่ยไม่ถูกต้องนะคะ เพราะมันไม่มีแม่เหล็ก เราจะเอาใช้แม่เหล็กดูดได้สารนั้นต้องมีแม่เหล็กปนอยู่นะคะ ต่อไปข้อที่ 8 ถ้านำใบเตยมาคั้น เพื่อนำน้ำสีเขียวไปทำขนม จะมีวิธีการแยกสารผสมดังกล่าวโดยวิธีในข้อใดนักเรียนจะทำคั้นน้ำใบเตยนะคะ เพื่อที่จะนำน้ำมาเป็นสีเขียวในการทำขนม นักเรียนจะมีวิธีการแยกสารผสมดังกล่าว จะใช้วิธีอะไร 1 ใช้แม่เหล็กดึงดูดใช่ไหม 2. การตกตะกอน 3. การหยิบออก 4. การกรอง เพราะฉะนั้นการนำใบเตยมาคั้นนะเพื่อที่เราต้องการจะได้น้ำสีเขียวมาเนี่ยเราจะใช้วิธีการ กรองถูกต้องค่ะหมายเลข4นั่นเองนะคะ เพราะมันจะมีกากของใบเตยนะคะเพราะฉะนั้นเราจะต้องแยกด้วยการกรองผ่านผ้าขาวบาง นะคะแล้วเราก็จะได้น้ำสีเขียวอยู่ในภาชนะรองรับ พวกแม่เหล็กไม่เกี่ยวข้องเลยนะคะการตกตะกอนการหยิบออกก็ไม่สามารถแยกสารสีเขียวออกจากใบเตยได้เพราะฉะนั้นการจะแยกสารสีเขียวออกจากใบเตยได้นั้นก็คือการกรองหมายเลข4นั่นเองถูกต้องนะคะ ข้อที่9ถ้าต้องการแยกสาร B ออกจากสารผสมระหว่าง A B และ C ควรใช้วิธีการ แยกสารในข้อใด A นะคะเป็นของแข็งขนาดเล็ก B เป็นของแข็งมีสารแม่เหล็กเป็นองค์ประกอบ C เป็นของแข็งขนาดใหญ่กว่า A และ B เราจะใช้วิธีการใดแยกสาร B ของแข็งที่มีสารแม่เหล็กเป็นองค์ประกอบเนี่ย นะคะ ออกจากสารผสมระหว่าง A B C ได้ นะคะ เหมือนกับว่า3อย่างนี้มันรวมอยู่ด้วยกันแต่เราต้องการตัว B เนี่ย เราจะใช้วิธีการแยก แบบไหนนั่นเองนะคะ 1. การใช้แม่เหล็กดูด ใช่ไหมคะ 2. การตกตะกอน 3. การรินออก 4. การกรอง ถ้าเราต้องการที่จะแยกสารที่มีแม่เหล็กเป็นองค์ประกอบเราก็ควรจะใช้อะไรล่ะคะสาร B เนี่ยควรใช้อะไรคะ ถูกต้องค่ะข้อ9คำตอบที่ถูกต้องก็คือข้อที่หมายเลข1นั่นเองเพราะว่าเราต้องใช้แม่เหล็กในการแยกสารออกนะคะต้องใช้แม่เหล็กในการดึงดูดนั่นเองนะคะนอกนั้นไม่ได้เลยนะคะมันก็จะเป็นส่วนของการ ตกตะกอนการรินออกการกรองนะคะ ต่อไปข้อที่10การเก็บขยะพลาสติกที่ปนอยู่กับทรายบริเวณชายหาดเป็นการนำความรู้เกี่ยวกับการแยกสารผสมวิธีใด ไปใช้ประโยชน์ ดูโจทย์อีกครั้งนะคะ การแยกขยะพลาสติก ที่ปนอยู่กับทรายบริเวณชายหาด เป็นการนำความรู้เกี่ยวกับวิธีการเราใช้วิธีการแยกสารวิธีใดแล้วจะได้ประโยชน์ 1. การร่อน 2. การหยิบออก 3. การตกตะกอน 4. การใช้แม่เหล็กดึงดูด และคำตอบที่ถูกต้องก็คือหมายเลข ถูกต้องค่ะ เก่งมากเลยนะคะ คนที่ตอบได้นะคะ คือหมายเลข2การหยิบออกนั่นเองนะคะ พวกพลาสติกนะคะ มันจะไม่สามารถเป็นของแข็งที่มีลักษณะที่แตกต่างกัน มันเห็นได้ชัดเจนเลยนะคะ เหมือนกับเราไปเที่ยว ทะเลบางทีเราเห็นขวดพลาสติกนะคะหล่นตามชายหาดอย่างเงี้ยเราก็ต้องหยิบออกใช่ไหมคะ ทั้ง10ข้อนะคะนักเรียนก็ลองดูนะคะว่า นักเรียนทำถูกกี่ข้อ นะคะเวลานักเรียนทำข้อสอบบางคนรีบนะคะไม่ค่อยอ่านโจทย์ปั๊บอ่าน1 2 3 4ปั๊บกาเลยวงเลยบางครั้งมันทำให้เราความประมาทของเราเนี่ยมันทำให้เราเสียคะแนนได้ในการสอบ นะคะเพราะฉะนั้นใครที่ตามไม่ทันก็เปิดดู YouTube ย้อนหลัง นะคะเดี๋ยวในชั่วโมงหน้า มิสก็จะขึ้นเรื่องใหม่ สำหรับในชั่วโมงนี้เจอกันแค่นี้นะคะสวัสดีค่ะ